สวัสดีครับ วันนี้เที่ยวละไมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอุบลราชธานีกันนะครับ สำหรับคลิปนี้จะแนะนำให้รู้จักกับร้านอาหารดัง ขึ้นชื่อที่หนึ่งของอุบลราชธานี เป็นสถานที่ที่น่าประทับใจมากๆครับ ชื่อร้าน ชมจันทร์ กินลม ชมดาว สำหรับสถานที่นั้นก็ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำมูลนะฮะ ฝั่งอำเภอวารินชำราบ ออกจากตัวเมืองอุบลราชธานีไปนิดเดียว โดยข้ามสะพานร้อยปี พอขับรถจะลงสะพานฝั่งวารินชำราบก็จะมองเห็นอยู่ซ้ายมือนะฮะ ซึ่งตัวอาคารลักษณะคล้ายๆกับเรือสำราญหรือว่าเรือเดินทะเลอะไรประมาณนี้ฮะ สถานที่ก็สวยงามฮะ โดดเด่นมากเรื่องสถาปัตยกรรมที่นี่ แถมการออกแบบคอนเซปต์การจัดทำร้านนี่ถือว่าไม่ธรรมดา น่าจะเป็นผู้บริหารยุคใหม่พอสมควร เนื่องจากดูโครงสร้างอาคารแล้วแม้แต่หลังคา ติดตั้งพวกโซลาร์เซลล์พวก rooftop คือมีการใช้พลังงานสะอาดเข้ามาในการบริหารจัดการในกิจการที่นี่ด้วย ซึ่งร้านอาหารชมจันทร์แห่งนี้เนี่ย เปิดให้บริการในช่วงกลางวันด้วยนะฮะ แล้วก็ช่วงค่ำ ตอนกลางคืนรู้สึกว่าจะให้บริการจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาหรือว่าประมาณ ห้าทุ่มอะฮะ ร้านชมจันทร์เนี่ยตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำมูลจึงทำให้อากาศที่นี่
Es romántica.
ดีมากบรรยากาศดีมาก อากาศเย็นสบาย โดยเฉพาะยามเย็นหรือว่ายามค่ำคืนเนี่ย เวลาขึ้นไปนั่งบนดาดฟ้า หรือชั้นบนของชมจันทร์เนี่ย มันเข้าคอนเซปต์ร้านมากคือกินลมชมดาวจริงๆฮะ คือพอมานั่งที่ชมจันทร์ครั้งแรกเนี่ย ผมรู้สึกถึงบรรยากาศคล้ายๆกับการทานอาหารล่องเรือที่ The River City ประมาณนั้นเลยฮะ ยังก็อยู่ในลำน้ำเจ้าพระยาประมาณนั้นฮะ บรรยากาศ ยามค่ำคืนนี้สวยงามมากๆเลยครับ การตกแต่งสถานที่ การตกแต่งไฟประดับประดาต่างๆมันลงตัวมาก รู้สึกเหมือนกับนั่งทานข้าวอยู่บนเรือสำราญจริงๆ แถมติดฝั่งแม่น้ำด้วยก็เลย ทำให้หลายๆอย่างลงตัวไปหมด เหมาะมากฮะที่จะ จัดเลี้ยงหรือว่า พาครอบครัวหรือว่าพาคนพิเศษมานั่ง ทานอาหารฟังเพลงคุยกันที่นี่ เป็นสถานที่ที่ผม รู้สึกประทับใจ
Sí, sí me gusta la música.
ไม่คิดว่าอุบลราชธานีจะมี ของดีแบบนี้ซ่อนอยู่ ประทับใจมากครับ
Es romántica.
ส่วนในเรื่องของอาหาร เมนูอาหารที่นี่ก็ โอเคนะฮะ
Sí, sabor.
ผมว่ารสชาติโอเค ส่วนเครื่องดื่มนี่ก็ไม่ต้องไม่ต้องถามฮะ ดื่มมากก็เมาเหมือนกัน เพราะว่าผมกับทีมงานก็ไปเมามาแล้วฮะ บรรยากาศดีคุยกันเพลินเพลงก็เพราะ พอเพลินก็เมาฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเมาไม่ต้องขับรถนะฮะเช็คอินที่นี่นอนที่นี่เลยเนื่องจากที่นี่มีห้องพักบริการด้วย perfect มากลงตัวมากฮะ สำหรับนักเดินทางฮะ แนะนำเลยฮะที่นี่ชมจันทร์ สำหรับ การบริการพนักงานบริการในร้านหรือว่า ผู้จัดการร้านก็ทุกคนก็อัธยาศัยดี ยิ้มแย้มแจ่มใสดีฮะ แม้แต่เจ้าของกิจการ ก็ อัธยาศัยดีพอดีวันนั้นผมก็ไปเจอพี่แก ก็ขออนุญาตเอาโดรนบินถ่ายเก็บภาพบรรยากาศสวยๆที่ชมจันทร์เขาก็อนุญาตนะฮะถือว่า friendly ฮะ friendly ถือว่า เป็นผู้บริหารยุคใหม่ไฟแรง มีไอเดียเจ๋งๆมา ปรับปรุงพัฒนาสถานที่พอสมควร มีโอกาสผมไปอีกแน่นอนฮะ ประทับใจครับ ชมจันทร์ วารินชำราบอุบลราชธานี จริงๆแล้วที่ชมจันทร์กินลมชมดาวนี้ มีรูปแบบการบริการที่หลากหลายนะฮะ ไม่ว่าทั้งช่วงค่ำคืนและตอนกลางวัน ตอนกลางวันนั้นก็มี ร้านอาหารนะฮะ อยู่ใน อาคารที่เป็นรูปทรงเรือสำราญนี่แหละฮะ เป็นร้านอาหารที่ใหญ่ เป็นลักษณะแบบเหมือนกึ่งผับกึ่งรีสอร์ทประมาณนี้ เป็นห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่เลยฮะ มีเวทีดนตรีด้วย แต่ดนตรีนี้จะเล่นตอนกลางคืนฮะ ตอนกลางวันก็ทานอาหารได้ นั่งตากแอร์เย็น เหมือนนั่งอยู่ในเรือ ตกแต่งสวยงามดูสะอาดสะอ้าน ดูดีมีสไตล์ฮะ ผมชอบคอนเซปต์การตกแต่งที่นี่ ถือว่าทุกอย่างเนรมิตให้ลงตัวที่ match กันมากฮะ นอกจากตัวอาคารที่เป็นทรงแบบเรือสำราญที่เป็นร้านอาหารขนาดใหญ่แล้ว ภายนอกยังมีร้านกาแฟสวยๆด้วยฮะ ผมชอบสถาปัตยกรรมที่นี่ คือสร้างจากไม้ไผ่ด้วย โครงสร้างสวยงามมาก แล้วก็ตกแต่งด้วยน้ำตกต้นไม้ร่มรื่นสวยงามฮะ น่านั่งดื่มกาแฟ บรรยากาศดีฮะ แล้วก็ยังมีห้องจัดเลี้ยง ห้อง วี ไอ พี มีห้องพัก มีทั้งแบบ เป็นบ้านเดี่ยวแบบแคปซูล ห้องพักแบบ ในตัวอาคาร มีหลากหลายรูปแบบฮะ การตกแต่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นโซนร้านร้านอาหารหรือว่าเป็นห้องพักก็ มีมุมให้ว้าวอ่ะเยอะเลยฮะ ชอบมากครับ แถมที่นี่นะ ราคาห้องพักก็ไม่ได้แพงด้วย ห้องพักนี่ก็ ใช้ได้เลยฮะ ดูสะอาดสะอ้านแล้วก็ตกแต่งแบบมีสไตล์มีคอนเซปต์ที่ชัดเจนมากๆ สำหรับนักเดินทางที่ไปอุบลราชธานีแนะนำเลยฮะ ชมจันทร์กินลมชมดาว เจอกันอีกแน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามผลงานของเที่ยวละไมนะครับ ถ้าชอบใจผลงานของเที่ยวละไมอย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอชมตอนต่อไปของเที่ยวละไมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมผลงานของเที่ยวละไมครับ